สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ กับรายการแซ่บ Today ค่ะ เจอกันสดๆ แบบนี้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นหน้าที่ของพี่กอฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับผมวันนี้อากาศดีนะ
นอกจากอากาศดีแล้ววันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม พี่กอฟต้องเน้นหน่อยเป็นวันที่ทุกคนมีความหวังไม่ว่าเรื่องเครียดอะไรจะเกิดขึ้น แต่คนไทยก็ยังมีหวัง
น้ำเสียงคุณเนี่ยนะคือแบบสดใสมากเป็นพิเศษ
ดิฉันก็เป็นหนึ่งคนที่ก็แอบหวัง
เหรอ
ลึก
อ่าได้ได้ทุกคนมีความหวังได้แต่อย่าลืมว่าการหาเงินที่ดีที่สุดก็คือการทำงาน
ๆค่ะ เข้าใจ
นะฮะ
แต่ก่อนจะออกเราก็หวังไว้ก่อน แต่พอออกปุ๊บทำงานค่ะ
<laughs> เอ๊ะความหมายว่ายังไง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น ดวงมาให้ทำงาน พี่ก๊อฟอืม
อ๋อเหรอ เออ
อ่ะพูดคุยกันได้นะคะ ใครมีความหวังอะไรบ้างหรืออยากคอมเมนต์คุยกับเราทาง Facebook ได้เลยนะคะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มข่าวแรกนะฮะเป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆเมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณเที่ยงนะครับมีเหตุการณ์ไฟไหม้
ค่ะ
โรงงานทิชชู่ที่จังหวัดสระบุรีจากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยแปดรายด้วยกันแล้วก็มีผู้สูญหายอีกสองรายครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ฮะเวลาประมาณเที่ยงนะฮะก็มีเหตุการณ์เพลิงไหม้รุนแรงครับบริเวณโรงงานผลิตกระดาษทิชชู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีพื้นที่กว่าสิบไร่เนี่ยตามภาพนี้ชมพู่เห็นไหม
เห็นเยอะมากเลยค่ะ
ใหญ่มากเนาะ
ค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามควบคุมเพลิงนะครับแล้วก็ค้นหาผู้ที่สูญหายสุดท้ายนะครับก็เมื่อวานนี้จากการตามหาเนี่ยมีผู้สูญหายไปสิบรายพบว่าเสียชีวิตไปหนึ่งรายพอมาถึงวันนี้ครับมีการตามหาเพิ่มเติมนะฮะก็เป็นเหตุการณ์จากเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้ก็มีการรายงานมาครับว่าพอเข้าไปค้นนะฮะพื้นที่ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกเจ็ดคนโดยที่ไปเจอที่ชั้นสองนะฮะจำนวนสองคนแล้วก็ชั้นสามจำนวนห้าคนรวมแล้วผู้เสียชีวิตก็เลยกลายเป็นแปดคนด้วยกันแต่ว่าผู้สูญหายสองคนเนี่ยยังหาไม่เจอ
ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งแล้วก็ค้นหาอย่างต่อเนื่องไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงครับเนื่องจากว่าวัตถุดิบหลักของโรงงานนี้เป็นกระดาษ
อื
ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีนะครับประกอบกับโครงสร้างของโกดังมีช่องระบายอากาศค่อนข้างจะจำกัดแล้วก็มีสังกะสีถล่มลงมาซ้อนกันฮะทำให้การดับเพลิงเป็นไปได้ยากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับจากเทศบาลอบตแล้วก็พื้นที่เนี่ยก็พยายามนะฮะรวบรวมกำลังกันมาก็ใช้รถในการดับเพลิงไปเนี่ยประมาณห้าสิบคัน
ม
ก็พยายามควบคุมเนี่ยฮะไม่ให้เพลิงเนี่ยมันลุกลามไป จนถึงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนะครับก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัดแต่ว่าก็ยังต้องฉีดน้ำฮะเพื่อหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ประทุซ้ำนะครับ เหตุการณ์นี้ครับทำให้มีผู้บาดเจ็บนะฮะประมาณยี่สิบคนส่วนใหญ่ครับมีอาการสำลักควันแล้วก็มีบาดแผลจากไฟไหม้ ก็มีการนำส่งนะครับไปที่โรงพยาบาลหนองแค โรงพยาบาลราชธานีและโรงพยาบาลวิหารแดงนะครับ ตอนนี้ฮะมีหนึ่งคนครับได้รับการอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ครับจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีและกรมแรงงานอุตสาหกรรมครับเข้าตรวจสอบพื้นที่ประเมินความเสียหายเบื้องต้นพบว่าเครื่องจักรและวัตถุดิบนะฮะสำคัญหลายๆอย่างเนี่ยเสียหายหนักมากนะครับก็เลยทำให้จะต้องมีการปิดฮะโรงงานเนี่ยเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับส่วนสาเหตุก็ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับทางบริษัทผู้บริหารโรงงานเนี่ยก็ยืนยันว่าได้ทำประกันภัยทั้งทรัพย์สินและประกันชีวิตของพนักงานแล้วนะครับเขาบอกมีการทำไว้แล้วล่วงหน้าให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ครับ
โอ้โฮ เชื้อเพลิงชั้นดีนะพี่ก๊อฟนะ
อืม
กระดาษนะคะ แล้วก็วัสดุต่างๆ เรารายงานเรื่องไฟไหม้กับโรงงานหรือโกดังเนี่ยเยอะมากเลยเนาะพี่ก๊อฟเนาะปีนี้
ใช่ใช่ตั้งแต่ต้นปีมานี่นะ
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟ
อืม
อืม
โอ้โหน่ากลัวดูสิ
ไฟมันดับยากด้วยคุณผู้ชม
อืมก็แสดงความเสีย้ใจนะครับกับครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ ค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องไม่มีใครอยากให้เกิดเหมือนกัน คุณผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหมกับการขับรถมาชนอะไรบางอย่างอย่างรุนแรง แล้วบอกว่าไม่เห็นและไม่รู้ว่าชน
เป็นไปไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงๆว่าเธอชน และเธอมองไม่เห็นค่ะ
อืม
สาวคนหนึ่งขับรถเก๋งนะคะ พุ่งชนคนหน้าอู่ซ่อมรถอย่างแรงจนเจ็บสาหัสนะคะ แล้วก็อ้างว่ามองไม่เห็น และพอตำรวจนัดเบี้ยวด้วย บอกว่าแม่ป่วยกระทันหัน
อ๋อ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือนกันดาเพราะฉันไม่มี ใครใครก็มองมี เป็นทางแยก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ชนแบบนี้เลยเหรอ
แล้วไม่รู้เรื่อง
ไม่แล้วนี่คือเป็นบริเวณแบบประมาณหน้าร้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีไฟนี่
หน้าอู่มีค่ะ
หน้าอู่เออมันมีไฟนี่
หน้าอู่ซ่อมรถค่ะ เนี่ยค่ะ กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความสาวนามสกุลดังด้วยนะ
โอ้
ขับรถพุ่งชนผู้เสียหาย
ครับ
ผู้ชายคนนี้กำลังเติมลมยางอยู่ที่ไหล่ทางค่ะ ได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ ตรงนี้คืออู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ภายในซอยนวมินทร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แยกสี่ แขวงนวมินทร์ เขตบึงกลุ่มกรุงเทพโอ้ใกล้บ้านดิฉันเลย
อืม
โดยคนขับรถมีอาการคล้ายกับคนมึนเมา
อ้าว
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะ แต่ดูจากกล้องแล้วก็ไม่ได้มืดมากนะคุณผู้ชมค่ะ
นั่นน่ะสิ
ของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยร้านปิดแล้วค่ะแต่ว่าคนในร้านเนี่ยเขามีการนั่งดื่มสังสรรค์กับลูกน้องภายในร้านก่อนเกิดเหตุพนักงานส่งพัสดุซึ่งเป็นเด็กภายในซอยที่รู้จักเนี่ยมาขอเติมลมยางรถหน่อยเขากำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ก็เลยบอกลูกน้องอ่ะไปไปเติมลมยางรถให้น้องมันหน่อย
ครับ เออ ฮะ
เนี่ยขณะที่กำลังนั่งยองๆเติมยางรถอยู่ค่ะผู้ก่อเหตุขับรถเก๋งสีขาวก็พุ่งชนทั้งรถทั้งคนถลายไปไกลห้าเมตรได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะฟันแตกมีบาดแผลถลอกตามร่างกายแผลเย็บที่ใบหน้าเจ็ดเข็มด้วยกันกระดูกแขนขวาร้าวค่ะ แล้วคู่กรณีหลังจากชนเสร็จขับรถต่อไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ฮะ
เหมือนไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ้าว
ชาวบ้านวิ่งตามไปคุณผู้ชมไปเคาะกระจกรถบอกว่าคุณคุณขับรถชนคนนะลงมาดูก่อน
ฮะ เออ
คู่กรณีเลยยอมจอดรถแล้วลงมาดู
โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย อย่างเงี้ยเหรอ?
พร้อมกับบอกว่าไม่เห็นเลยเมื่อกี้ว่ามีคนนั่งอยู่ และไม่รู้สึกตัวด้วยว่าขับชนคน
เขาอ้างว่าแบบนั้น
เขาบอกอย่างนั้นค่ะแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มารับคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลนะคะส่วนคู่กรณีก็ได้โทรเรียกประกันให้มาพูดคุยโดยประกันบอกว่าต้องให้ผู้หญิงคนนี้ไปที่สน.ลาดพร้าว แต่พอขับรถตามกันมาถึงบริเวณแยกบางกะปิเธอเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
อ้าว
เอาทุกคนนึกว่าจำสน.ไม่ได้
เออ
แมปพาไปผิดทางหรือเปล่า
เอาไปไหนอะ?
โทรติดต่อกลับมาทางเดิมหน่อยคุณติดต่อไม่ได้
อ้าว แถวบ้านเรียกว่าหนีสิ
อ่า อ่าเหลือแบตหมด คิดในแง่ดีแต่พอติดต่อได้เธออ้างว่าที่ไม่ไปตอนนั้นเพราะแม่อยู่ดีๆป่วยขึ้นมากระทันหันในคืนนั้น
กระดะ อ๋อ มีเหตุผลของเขาอืม
อ่าล้มป่วยกระทันหันตอนจะถึงแยกบางกะปิ
อ๋อ
พอดีนะคะเออและช่วงค่ำวันนี้นะคะผู้ก่อเหตุก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลพร้อมกับมอบกระเช้าขอโทษโดยให้ข้อมูลกับญาติบอกว่าที่ไม่สามารถไปที่สน.ลาดพร้าวในคืนวันนั้นได้เพราะแม่เป็นผู้สูงอายุอยู่ดีๆเกิดอุบัติเหตุที่บ้านกระทันหัน
ครับ อื ม
ก็เลยต้องรีบเข้าไปดูคุณแม่ ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าสินไหมทดแทนเดี๋ยวใช้ประกันเป็นฝ่ายดูแลและรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะคะ โดยมีรายงานเพิ่มเติมว่าผู้หญิงคนนี้ นามสกุลดัง ระดับประเทศ
อย่างงั้นเลยเหรอ?
เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
และช่วงเที่ยงวันนี้พนักงานสอบสวนจะนัดคนขับรถเก๋งและเจ้าของรถจักรยานยนต์เข้ามาไกล่เกลี่ยตกลงค่าเสียหายส่วนผู้บาดเจ็บต้องรอให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ
อืม อา เหตุผลเขาก็ฟังขึ้นแหละ คุณแม่อาจจะป่วยกะทันหัน
ตอนห้าทุ่มกว่าๆ
ไม่ได้หนีหรอก
ไม่ได้หนีแต่โทรศัพท์ปิดเลย
อ่าอ่า อ่า คนเราเป็นธรรมดา ถ้าเกิดพ่อแม่ป่วยก็ต้องรีบไปก่อน
ไปก่อนแล้วปิดเครื่อง
แบตหมด
และอีกวันหนึ่งก็ค่อยมาดูใจ เราพยายามมองโลกในแบบทุ่งลาเวนเดอร์มากเลยนะแต่เขาก็บอกข้อมูลเหมือนมึนเมาใช่ไหม เป็นไปได้เมื่อคืนแรกเหมือนมึนเมาก็เลยไป งงงๆอยู่ อย่ายิ้มสิ พี่ก๊อฟอะ
มันไม่ไปทางไหนเลย
เออไปสอนอเลยขับไม่ถูกก็เขาเขาถ้าเขาเมาสมมุติถ้าเขาเมาอยู่นะอาจจะงงเลยงงทางเลย
อ่า
ใช่
เอ้ยเอาไปในเหตุการณ์ไหม
ค่ะ ไปเลยค่ะ
เออเป็นกรณีของมินิคูเปอร์คุณผู้ชมครับขับมาอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ตอนมืดเลยนะ สว่างคาตาเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้หนูเห็นเหมือนกัน
ขับแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์เนี่ยฮะเป็นเหมือนเป็นไรเดอร์
ค่ะ
นะครับเขาก็ขี่มาแล้วก็มีผู้โดยสารซ้อนมาคนหนึ่ง เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้โดยสาร เสียชีวิตเลยฮะชมภาพครับ คุณผู้ชมดูภาพเอานะนี่นะฮะในวงนี่คือมอเตอร์ไซค์นะ
โอ้ย
และข้างหลังนั่นคือ มินิคูเปอร์ฮะ คือชนเต็มเต็มแรงมากใช้คำนี้แล้วกัน นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ บริเวณปากซอยเพชรเกษม สิบเก้า นะฮะมินิคูเปอร์ชนกับรถจักรยานยนต์จากนั้นก็หนีไปตามเส้นทางของถนนเพชรเกษมมุ่งไปทางบางแค หลังจากที่ชนเสร็จแล้วนะครับ คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยฮะได้รับบาดเจ็บสองราย คนขี่เป็นผู้ชายคนซ้อนเป็นผู้หญิง ก็มีการนำตัวผู้หญิงผู้ที่ซ้อนท้ายเนี่ยฮะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่สุดท้าย ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา พลเมืองดีเขาเล่าแบบนี้ฮะเขาบอกเห็นเลยเห็นกับตาเลยเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
หลังจากชนเสร็จแล้วนะครับก็ขับหนีไปเลย ไม่สนใจเลยว่าชนใครนะครับ หลังจากนั้นรถเก๋ง คันดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็มาจอดทิ้งครับที่คอนโดแถวแถวถนนเพชรเกษม เป็นคันเนี่ยฮะสีแดง คาดดำทะเบียนกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.ภาษีเจริญครับก็เข้าไปครับไปเจรจากับนิติบุคคลของคอนโด บอกว่าอยากจะพบเจ้าของรถคันนี้ แต่ว่าหาตัวไม่เจอ
อืม
นะครับสุดท้ายฮะก็ต้องยึดรถนี้มาก่อนนะครับเพื่อเอามาเป็นหลักฐาน นางผ่องศรีครับ คุณแม่ของน้องน้ำผู้เสียชีวิตนะฮะ เธอให้สัมภาษณ์ เธอบอกว่าเสียใจมากเลยอ่ะ ปกติแล้วนะน้องน้ำเนี่ยทำงานรับจ้างทั่วไปวันนั้นคาดว่าคงจะกำลังเดินทางจากการทำงานเนี่ยจะกลับมาที่บ้าน ก็ใช้เส้นทางนี้ประจำ ไม่คิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกสาวตัวเอง หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็มีการนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล คุณหมอก็พยายามช่วยชีวิต ปั๊มหัวใจนะฟื้นขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่สุดท้ายอาการแย่ลง คุณหมอบอกว่าช่วยเต็มที่แล้ว แต่ว่าเลือดอ่ะ มันออกมาเยอะตรงบริเวณช่องท้อง คุณแม่บอกเสียใจมาก เพราะว่าน้องน้ำเนี่ยเธอเป็นลูกคนเดียว แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย อยากให้คนที่ก่อเหตุ มารับผิดชอบ การที่ชนคนแล้วหนีไปแบบเนี้ย มันใจดำเกินไป
ใช่ค่ะ
เอออันนี้อ้างไม่ได้หรอกว่าไม่เห็น มันเต็มเต็มอ่ะนะฮะ แฟนของน้องน้ำนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่าเห็นคลิปและรับไม่ได้เหมือนกัน รับไม่ได้มากๆอยากจะฝากไปถึงคนที่ก่อเหตุบอกว่าคุณ ได้พรากลูกไปจากแม่เขา และคุณ ได้พรากคนรักไปจากชีวิตผม คุณต้องรับผิดชอบ อันนี้แฟนเขาบอก
ค่ะ
ส่วนคนขี่นะฮะคนขี่รถยานยนต์ ก็มีการไปสัมภาษณ์แฟนสาวของคนขี่นะฮะ เธอเล่าฮะบอกว่าแฟนของเธอมีอาชีพขี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นไรเดอร์เนาะ วันนั้นน่ะก็คงจะไปส่งผู้ผู้โดยสารนี่แหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรถคันนั้นถึงขับมาชน
ค่ะ
ตอนนี้แฟนของเธออยู่ใน ไอ ซี ยู ยังไม่รู้สึกตัว ก็เธอก็พูดเหมือนกันแหละครับ มืดแปดด้าน อยากให้คนที่กระทำเหตุการณ์นี้มารับผิดซะโดยดี
มันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วคุณต้องรับผิดชอบนะ
ใช่
รับผิดชอบแบบเต็มที่เลยอ่ะ เมื่อ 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 เมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว พอหนีไปแบบนี้รู้สึกไม่ดีเลย
คำถามฮะ
อืม
ในโลกโซเชียลเนาะ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ทะเบียนรถก็ชัดเจน ยังไม่เจอตัวเหรอครับ
หลบหนีไปแล้วเงี้ย กลัวความผิด
นับจากวันเกิดเหตุอะมาถึงวันนี้มันสามวันนะ
อืม
ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่งนะ นะฮะ
แต่ว่าตำรวจไทยเก่งค่ะ เชื่อว่าจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้เนาะ ให้มารับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถนะคะ
สน.ภาษีเจริญนะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ อ่ะ ไปที่เรื่องต่อไปคุณผู้ชม เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอกับตัวเองก็คือของมันอยู่ในบ้านของเราอะ
อืม
ทรัพย์สินมีค่าเอ่ย เงินทองเอ่ย เก็บเอาไว้อย่างดี มาเปิดดูอีกที เอ๊ะ ทำไมมันไม่อยู่เท่าเดิม
อ้าวก็มันบ้านเราไม่ใช่เหรอ
บ้านเราอะสิ จับมือใครดมก็ไม่ได้ มันต้องมีหลักฐานใช่ไหมพี่ก๊อฟเคยเป็นไหมหยอดกระปุกเหรียญเหรียญไว้น่ะ
เออ ฮะฮะ
หนูหยอดไว้ในขวดที่บ้านนะ
ฮะฮะฮะ
มันจะเต็ม มันจะเต็มอยู่แล้วนะ บางทีมาดูอีกที เหลือครึ่งเดียว ไอ้ที่หายไปส่วนใหญ่เป็นเหรียญสิบ
เออมันสลายไหม
อากาศน่าจะร้อน
เหรอมันเป็นไปไม่ได้ ต้องมีใครมาแคะไป
ต้องมีใครแคะไปนี่แหละ
เออ
เออหนุ่มคนนี้เขาเป็นเหมือนกันคุณผู้ชม
ฮะ
เงินหายบ่อยไม่รู้ว่าจะทำยังไงอยากจับหัวขโมยให้ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่มุมใต้เตียงแล้วดูซิใครเข้ามาเอาไปดูกันค่ะแอบไว้ไปดูค่ะ
อ่าอ่าอ่า แอบไว้เหรอ นี่เหรอ
เนี่ยค่ะเจอเลยเอากล้องไว้ข้างบนเดี๋ยวเห็นไง
อ่าอ่าอ่า
นี่เอาไว้ข้างล่างดีกว่า
นี่นะนี่คนที่เขามาขโมยขโมยใช่ไหม
คนที่เข้ามาใช่ค่ะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะโพสต์คลิปร้องเรียนเนี่ยมุมตะแคงหน่อย
ครับ นี่ผมปวดคอกับมุมกล้องเหลือเกิน
คุณไม่ต้องตะแคงตามสิเขาแอบถ่าย
อ๋อเหรอเออเออ
เออ
ฮะ
ขอความช่วยเหลือ หลังมีเมียของลูกน้องนะเขารู้ด้วย
เอา
เมียของลูกน้องตัวเอง
อ๋อ
งัดห้องเข้ามาขโมยเงิน
ครับ
แจ้งความไปแล้วสองเดือนนะยังเงียบอยู่เลย
อืม
เขาก็เลยมาปรึกษาโซเชียลบอกว่ามีใครพอจะรู้บ้างผมมีหลักฐานทุกอย่างแล้วผมเอาผิดเขาได้ไหมครับเนี่ย
ฮะ
แฮชแท็กวันเวลาที่ขโมยพอมีตำรวจโรงพักไหนรับเรื่องไหมครับ
อ๋อ
โดยในคลิปก็จะเห็นเลยเขาแอบเอากล้องไว้ใต้เตียงภายในห้องเพื่อจับขโมยหลังเขารู้สึกว่าเงินหายบ่อย กระทั่งช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะที่ผ่านมาโอ้โหนี่หลายเดือนแล้วนะตั้งแต่กุมภาน่ะ
อืม เออ
มีหญิงสาวคนนี้ค่ะสวมเสื้อกล้ามสีแดงกางเกงขาสั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมียของลูกน้องใช้ไขควง งัดห้องเข้ามา
เหรอ
จังหวะค่อยๆงัดเข้ามาแล้วก็ค่อยๆปิดประตูให้เสียงดัง เบาๆอย่าให้มีเสียงแบบปัง
เสียงดังยังไงนะ โอ้โหโหเบาจริงๆอ๋ออ๋อครับครับ
เอากลอนมันต้องลงล็อกอ่ะ เบาๆเบาๆเดี๋ยวคนเห็นว่าเออประตูมันเสียงดังแล้วก็รีบวิ่งมาที่ตู้เลยเปิดประตูตู้ออกแล้วก็ค้นเข้าของผ่านไปหลายนาทีผู้หญิงคนนี้เดินมาส่องที่ประตูพร้อมกับในมือเนี่ยถือกล่องบางอย่างอยู่
เออ ฮะ อืม
แล้วพอได้ยินเสียงคนเดินมา ตกใจอ่ะวิ่งกลับเอากล่องไปคืน
เออ
เอากล่องกลับไปคืนในตู้ก่อนเปิดประตูห้องแล้วก็เหมือนมีการเจรจากับคนหน้าห้อง
เออ ครับ
คนหน้าห้องน่าจะถามว่ามาทำอะไรอ่ะ
เออ
หญิงสาวว่าอ๋อเขามาเอาสายชาร์จมือถือค่ะ
แล้วไหนใส่ชาร์จอ่ะ
น่าจะยังไม่เจอค่ะ
อ้างไปเรื่อย
อ้างไปก่อนอ้างไปก่อน
เออ
ขณะที่ผู้โพสต์บอกว่าไปแจ้งความตำรวจมาแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยตั้งแต่กุมภายี่สิบเอ็ดกุมภา
ครับ
สองเดือนแล้วเขาบอกเรื่องเงียบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเลยอยากจะมาโพสต์ขอความรู้ขอความช่วยเหลือจากชาวโซเชียลหน่อยคนเก่งเยอะแยะมากมายผมจะดำเนินการยังไงได้บ้างครับเนี่ยจะเอาผิดกับผู้หญิงคนนี้เร่งให้ตำรวจทำคดีให้เพราะมีหลักฐานพร้อม
ก็ไปตามผู้หญิงคนนี้ให้มาดูว่าเรามีหลักฐานไง
อืม แต่วันที่ถ่ายได้อะเป็นวันที่ไม่ได้อะไรติดมือไป
อ๋อไม่มีของกลาง
หยิบมามีคนมาก่อนหยิบคืนอะไรอย่างนี้
ในมือ เอาก็มีแล้วไงหลักฐานว่าหยิบมาแล้วอยู่ในมือกล่อง
แต่เอาคืนไปแล้วการกระทำไม่สำเร็จ
ลูกน้องยังอยู่ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะเขามาโพสต์ขอความช่วยเหลือ
คือถ้าเกิดโพสต์ขอความช่วยเหลือเงี้ยลูกน้องคงไปแล้ว
คงจะไปแล้วแหละ
ก็ไปกับแฟนก็ตามตัวไม่ได้แล้ว
ใช่คงเนี่ยคนไม่รู้คนที่มาถามด้านด้านหน้านี่ใช่ตัว เจ้าของหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านั้นหายไปไม่รู้เยอะขนาดไหนไงคะ
อืม นั่นน่ะสิคำถามอยู่ตรงนั้น
เงินคือแบบหลายหมื่นไหมหรือว่าแบบทองหรือว่าอะไรก็
เออ
ถ้ามันเยอะก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจ
อ่าแต่ถ้ามันไม่เยอะมากก็ถือว่าทำบุญแล้วกันเอาง่ายสุดคิดอย่างนี้
นะ เคยไหมพี่ก๊อฟ
ทำบุญทำทาน
เคยของหายไหมในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะ
ไม่เคย
แล้วเรามีแค่หมากับเมียด้วย <laughs> ที่บ้าน <laughs> ไม่น่าจั่วเลย <laughs> ถ้าจับมือใครดมแล้วนะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เออจับไปเจอแต่อุ้งเท้าเก้าตัว
อืม น้องหมา น้องหมา
เออไม่ชมพู่เคยไหม
เออ หนูก็กะว่าน่าจะเป็นคุณตา แต่ไม่ว่ากันแกคงจะแคะไปก็แก๊กปั่นจักรยานไปหน้าปากซอย
อ๋อ แต่เรา เรา เรามองข้ามสามีไปเลย
สามีคงไม่ เพราะมันมีแค่เหรียญสิบ
โอ้โหนั่นแหละ
<laughs> น่าจะเอาไปทียี่สิบบาทสามสิบบาทไปหน้าปากซอย แค่นั้น
นี่ผมไปแคะกระปุกผมมาเล่นๆผมเอามานับเล่นๆอ่ะเป็นหมื่นนะจ๊ะแค่เหรียญสิบอ่ะ
จริงจริงจริง เหรียญเหรียญที่เราเก็บเนี่ยแบงค์ย่งแบงค์ย่อยเก็บไว้มันนับอีกทีเยอะนะ
จริง
เออ
แล้วตอนหยอดกลับเข้าไปนะเฮ้ยแคะมาทำไมเนาะ
<laughs> ก็ไปฝากตู้สิ
เหนื่อยจังเลย
เดี๋ยวนี้เขามีตู้เอาเหรียญเทเข้าไปแล้วเขานับให้แล้ว
ไม่ทันแล้วหยอดกลับไปแล้ว
อ๋ออาสะสมไปก่อน นะคะ
เออ อ่ะไปข่าวนึงนะครับเป็นข่าวน้ำใจของคนไทยน่ารักมากทำดีต้องได้รับความชื่นชม
ค่ะ
นะฮะคุณตำรวจเนี่ยผ่านไปฮะก็เห็นว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งครับจอดเสียอยู่ข้างทางเกิดอะไรขึ้นลองชมครับ
พี่เดี๋ยวครับ มันเป็นยังไงเอ่ยรถ ถ้า ถ้ามันปล่อยไหลได้ไหม
ปล่อยไหลได้พี่
ให้มันไหลลงไปนู่นข้างล่าง มันมันไหลไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่เดี๋ยว พอเห็นเส้นนี้ไหมพี่เข้าซ้ายไปเดี๋ยวผมเขียนให้ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค ครับ กำลังจะเขียน
Hold up, do you ready to cooking up?
หนักมาก
Stay steady untuk hit the fucking beat up.
เขียนช่วยไหม
School kan new school,
ไม่มีผมคนเดียว
yes, we do going out to space.
บอกกินมอเตอร์ไซค์ขับไฟห้าไปช่วย
โอ้โคตรหนักเลย
Sai, jangko lama mai sai, hama-hama soka toja tunggu apa gerasai. Gerasai, ini
ขอบคุณครับพี่ หนักมาก
Kau asik, kau asik, kau tahu ini kau asik. Sudah pasti
ครับผมแบ่งครับ
yang benci duduk habis. Kalau banyak main malas dengar orang mulut orang-orang berisik.
ขอบคุณครับพี่
Hanya kau kritik, kau asik ambil karena main paling cantik jadi.
ครับครับ
Pastikan takkan
โอเค
Hari-hari pasti push.
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Karena memang kami masih rentis paling bagus.
โอเค ได้พี่ ครับผม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากคุณตำรวจเห็นภาพนี้นะครับก็เลยไปถามเขาว่ารถเป็นอะไรบอกรถเสีย
ค่ะ อืม
คุณตำรวจบอกงั้นเดี๋ยวปล่อยไหลก่อนปล่อยไหลมันเป็นสะพานนะเนาะ
อืม
ก็ค่อยไหลลงเนินลงไปจนสุดปุ๊บปรากฏว่ามันก็หยุดหยุดเสร็จปั๊บคุณตำรวจบอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมช่วยเข็นคนเดียวนะ
คันใหญ่มาก
คุณตำรวจเดี๋ยวเข็นไปไว้ข้างทาง
ค่ะ
เออนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณตำรวจก็ค่อยๆเข็นไปฮะเข็นคนเดียวเลยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นทีแรกเข็นไปก็บ่นนะโอ้โหหนักจัง
<laughs> มีคำคุณตำรวจแบบทีนึงว่า โอ้โคตรหนักเลย มันหนักจริงพี่ตำรวจเข้าใจ
เออแต่พี่เขาก็สู้นะ
สู
สัก้พักฮะพลเมืองดีก็มาทีละคนสองคนมาช่วยกันน้ำใจคนไทย
ใจฟ
นะฮะสุดท้ายก็ช่วยกันสำเร็จนะฮะเนี่ยฮะเป็นคลิปน่ารักนะฮะเราก็เอามาให้ชมกันแต่ว่าแหมเสียดายไม่ทราบว่าอยู่แถวไหน
ู ค่ะ อืม เนอะสอนออะไรพี่ตำรวจชื่ออะไรได้ยินแต่เสียงอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
จะบอกว่าเห็นภาพแบบนี้บ่อยนะ คนไทยกับบนท้องถนนในการช่วยกันเข็นรถนะพี่ก๊อฟ
ใช่
ติดลมเอยจะตกน้ำเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขารุมช่วยกันทีแบบมันพลิกสถานการณ์ได้เลยนะคะ
มันต้องแบบนี้ถึงบอกว่าอย่ามองข้ามนะฮะสิ่งที่อยู่รอบข้างของคุณ
ขอบคุณมาก อืม ใช่ค่ะ
บางครั้งเขาอาจจะต้องการน้ำใจจากคุณก็ได้นะอย่ามองข้ามเด็ดขาดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะอย่ามองข้ามจริงๆ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ คุณผู้ชมเตรียมพบกับงานใหญ่ระดับภูมิภาคเลยค่ะ ของสสปท ที่จะช่วยยกระดับความปลอดภัยในการทำงานของประเทศไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืนค่ะโดยสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนหรือสสปทนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทั่วประเทศค่ะเชิญชวนทุกท่านร่วมงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นทั่วทั้ง สี่ ภูมิภาคของไทยนะคะเริ่มต้นกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีค่ะในวันที่ สามถึงสี่ กรกฎาคมนี้ณศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์หอนะคะภายใต้แนวคิดร่วมสร้างวัฒนธรรมไทยเชิงป้องกันสู่ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและความผาสุกที่ยั่งยืน Forward Culture of Prevention for Safety Thailand ค่ะ
ภายในงานนะครับจะพบกับการสัมมนาวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญนิทรรศการนวัตกรรมด้านความปลอดภัยจากหน่วยงานรัฐและเอกชนกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่คุณไม่ควรพลาดและไฮไลท์สำคัญครับพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์ Zero Accident Campaign สองพันยี่สิบห้า งานนี้นะครับไม่ได้มีแค่ที่จังหวัดอุดรธานีครับเตรียมพบกันต่อที่จังหวัดพิษณุโลกสงขลาและระยองร่วมขับเคลื่อนวัฒนธรรมความปลอดภัยให้ฝังรากลึกในสังคมไทยและพบกันครับที่งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประเทศไทยที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนครับ
ค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยหลายๆองค์กรเริ่มเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะในการ safety นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะกลับมากับ
ครับ
ZAAB TODAY ต่อช่วงหน้าค่ะ